ข่าวการขาดอาหารและอดอยากในกาซามีรายงานให้ได้ยินต่อเนื่อง แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาองค์การจัดหมวดหมู่ด้านความมั่นคงทางอาหารแบบบูรณาการหรือ IPC หน่วยงานของ UN ได้ประกาศว่าพื้นที่นี้เข้าสู่ภาวะอดอยากเต็มรูปแบบ ความอดอยากในกาซารุนแรงระดับไหน ถึงขั้นต้องประกาศยืนยันภาวะอดอยาก การประกาศนี้เกิดขึ้นภายหลังเกือบ 2 ปีของสงครามกาซารอบใหม่ โดยก่อนหน้านี้ IPC เคยประกาศภาวะอดอยากในพื้นที่แอฟริกาอย่างโซมาเลียในปี 2011 และซูดานใต้ในปี 2017 และ 2020 ซึ่งนี่นับเป็นครั้งแรกที่ภาวะอดอยากถูกประกาศยืนยันในภูมิภาคตะวันออกกลาง IPC ยังได้จัดระดับภาวะความอดอยากเป็น 5 ขั้น ซึ่งรายงานชี้ว่าในกาซา มีผู้คนมากกว่า 640,000 คนอยู่ในภาวะขาดอาหารระดับหายนะ หรือระดับ 5 ที่รุนแรงที่สุด ขณะที่ 1.14 ล้านคนอยู่ในภาวะฉุกเฉินระดับที่ 4 และ 396,000 คนอยู่ในภาวะวิกฤตระดับที่ 3 ทั้งสภาพในฉนวนกาซาเหนือคาดว่าจะรุนแรงหรือแย่กว่าในเมืองกาซาซิตี้ด้วย โดยหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้อาหารขาดแคลนนั้น เพราะพื้นที่เพาะปลูกประมาณ 98% ได้รับความเสียหายและไม่สามารถเข้าถึงได้ ภาวะนี้ยังส่งผลอันตรายต่อเด็กอย่างมากด้วย โดย UN ชี้ว่ามีเด็กถึง 43,400 คนที่คาดว่าเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากภาวะทุพโภชนาการอย่างรุนแรงในสิ้นเดือนมิถุนายน 2026 ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า และภายในเดือนกรกฎาคมยังพบเด็กมากกว่า 12,000 คนที่ถูกระบุว่าขาดสารอาหารอย่างเฉียบพลัน ซึ่งถือเป็นตัวเลขรายงานที่สูงสุดเท่าที่เคยมีมา และเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่าตั้งแต่ต้นปีด้วย
ما فيش لا عدسة ولا طحين ولا سكر ولا رز ولا شيء. روح شوف في البيت تبعنا بننام من دون عشاء، فيش أكل، العظم والجلد صرت ما انت شايف كيف نظرنا. أنا معي ضغط ومعي سكر ومعي القلب، إيه بشوفش قدامي من قلة الأكل.
تسكيرة المعبر أكثر من 5 شهور، وبعدين الإشي اللي بخش قليل جدا وغالي، وفاليوم ما نقدرش نشتريه. أنا واحدة من الناس والله ما بكون الإشي غالي بقدرش أشتريه، وأنا عندي أحفادي أولاد ابني أولاد بنتي بقدرش أشتريه.
อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติระบุว่า การอดอยากนี้เป็นภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้น และความล้มเหลวของมนุษยชาติเอง ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ของกาซายังพลัดถิ่น 90% ต้องออกจากบ้านที่เสียหายหรือถูกทำลาย ซึ่งระบบการดูแลสุขภาพ น้ำ สุขาภิบาล และสุขาอนามัยได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง